โอ้โห ยกโทรศัพท์ขึ้นมาครับผม ถ้าเอื้อยบ่โสดน้องบ่อนุญาตให้จีบก็แบบว่ายังไว้ ก็ต้องมีสาวดอกเด้อ ถ้าหล่ออีแฟนมา เอาตอนแค่จะมี พอมาเบิ่งแล้ว ผู้สาวแฟนเล่นคือจังที่อื
ทันทันครั่บผมมาเด้อ
น เป็นแฟนไปแล้ว เบอร์สีเป็นแฟนหลายปี ยันเพื่อนเอ่ยน้ำมาอี เอาห่วงน้องไปอ้อยฟ้า ท่านตาผัวมา
จานคลิปเราอันไหน
ย้อนน้องเป็นสาเหตุหัวใจ น้องคงบาปแห่งตายที่ต้องกลายเป็นโดย มันบ่ดีดอกน้องบอกด้วยความห่วงใย คงบ่มีใครฮักเลยสำหัวกับลูกเลยแล้ว โอ้โต นะบ่ต้องทักมามันก็แน่แน่ บ่โสดก็เบอร์สี่แล้วมายืนต่อแถวนองก็บ่เอา คันเอื้อยบ่โสด
อุ้ยห่อนไปเลย
น้องบ่อนุญาตให้จีบแฮงคิดแฮงคิดแฮงคิดแฮงแต่บ่ต้องเป็นคนก่อน จะต้องเห็นแฟนที่มา
แดนเซอร์ใหม่นะครับวันนี้มากับแดนเซอร์ใหม่สองคน
ที่การปักโคสนาเจนาบอกหัวคงต้องเสียใจ บทเรียนได้สิ่งหลาย จะเจ็บเจียนตายมาแล้วในใจ
1,000
ครับ FC ที่บ้านที่แรกเนี่ย ขอบคุณนะครับโอ้ตามมาจากร้านนวดผ่านโรงแรมตัวเนี่ย ขอบคุณนะครับ มีคนอีสานไหมเนาะอยู่นี่นี่ ที่ไหนแท้ ขอบคุณนะครับ ลองได้เราช่วยกันนะครับแม่ มันบ่ดีดอกน้องบอกด้วยความห่วงใย คงบ่มีไผ ฮักเลยสำหัวกับลูกเลยแล้ว โอ้โหอยู่นะบ่ต้องทักมามันแน่แน่ บ่โสดก็บ่สีแล้วมาอยู่ต่อแถว บอกเอา ถ้าเกิดไปก็สู้ น้องขออนุญาตให้ชื่อ ถ้าแบบว่ายังบ่ดี จนต้องแย่งแฟนผู้ใด ที่ผ่านบางคนสาจะหน้าบอกงอยังต้องเสียใจ บทเรียนแก่สิ่งหลายใจแค่เสียเจียนตายมาแล้วเลยจำบทเรียนที่ให้ใจแค่เสียเจียนตาย มาแล้วเลยจ้า
คนเยอะมากครับผม
ขอบคุณมากครับ รอไหม ขอบคุณครับ โอ้โห เดี๋ยวตั้งใจก่อนตั้งใจสิพยาบาลฟินแลนด์เบาก่อน อย่าเบาสวนพยาบาลฟินแลนด์ FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สอนเสียงหน่อยจ้า โอ้โห อยู่ตรงนี้รวมกันเนี่ยเกิดกับประเทศไทยไหมฮะ หักจังหยอกหยอกจังหักครับพี่น้องมือนี้เพื่อนฟินแลนด์เดินทางมาพร้อมน้องเจนนี่น้องยูรี เดี๋ยวจะเรียกเครื่องเสียง เนื่องจากเจ้าที่แรงนะครับผมจะใช้ไปได้10 วิ1 2 3ฮึบ 10 1 2มาละบอ
มาแล้วค่ะบอส
มาละไปนี่มาละไปนี่ ขอบคุณนะครับวันนี้ดีใจมากมายเดินทางมาจากจังหวัดขอนแก่นครับพี่น้องมาหาพี่น้องท่านจันทบุรีโรบินสันจันทบุรีประจำวันนี้กับงานนิยมยีนนะพี่น้องกับการแต่งกายหล่อๆวันนี้ในการแบบว่ามาร้องเพลงขับร้องนะครับผมกับการขับกล่อม สร้างความอารมณ์ทรมานให้กับพี่น้องทางหน้าเวทีนะฮะ
เออก็จะสร้างแหละ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับผมมือนี้มาในลูกใส่สุดยีนพี่น้องของนิยมยีนครับพี่น้องมือนี้รายการเฮาบอกเลยว่าสินค้าของเราโปรโมชั่นมากมายอยากได้ยังไปเลือกเอาพี่น้อง
ดีครับเรา สวัสดีครับ
50% 60% 1แถม1กับมี่นะครับผมเอา ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับผม
เตือนแล้ว
ไปกับอาจารย์นักดนตรีเราไปกันต่อกันเถอะ ขอบคุณนะฮะ รอป่านนี้เขาสิขมาเขาบ่ฮือ ขอบคุณนะครับผม ไก่ตาฟางค่ะ เออดังด้วยกันมาเนี่ย เมื่อรักของเราต้องจบเพราะเธอไปพบคนใหม่ ตัวฉันก็จะทำใจ ตัดใจที่ว่าเป็นกาย ความดีที่ฉันมีให้ เธอไม่เห็นสิ่งที่ทำ เธอไม่เคยจะเคยใจ
โอนัตตี้อยู่บนเวทีนะครับผม
ว่าฉันรักเธอเท่าไร หรือเปล่า พูดไปใครเขาก็เชื่อ ดูเนื้อมันโดนสูงเขา ตักน้ำฉันโงดูเงา แต่ถูกเขาที่บนตัว ความรักทำให้ลุ่มหลงของคนนั้นมืดตามัวเห็นฉันนั้นเป็นดอกบัว มืดมัวเหมือนไก่ตาฟาง กว่าจะรู้ใจแทบสลายก็รักเธอแทบตาย สุดท้ายก็ไปจากฉัน เธอไปรักกันตอนไหน ใช่ไหมฉันไม่รู้ใจ คนโง่ก็คือตัวฉัน ที่มันไม่รู้เรื่องเลย ครับผมขอบคุณมากครับ ผู้หญิงหน้าตาดีๆท่าทีเรียบร้อยอ่อนหวาน ที่แท้เธอคือสะอาด แม่แม่กิเลสเป็นหา รักเดียวใจเดียวไม่พอ อ่อนล้อเสียสมตามา เสียแสง
คนดูนะครับผมคนหลายๆพี่น้อง
แล้วบางอย่าง หน้าตาเธอคิด
มีแต่ FC ตัวยงเลยจันทบุรี
นอกใจ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณหลายครับ วันนี้ได้เจอมากมายครับผมมาพบปะกับพี่น้องชาวจันทบุรี เมื่อนี้รุ่นหลาปากันและน้ำใจครับ ขอบคุณครับ ร้องแล้วร้องช่วยกัน กว่า จะรู้ใจแทบสลายก็รักเธอแทบตา
คนหลายแง่งอยู่เขาไปเลย
ย สุดท้ายก็ไปจากฉัน
ถ้ามองเขาก็ได้พี่น้อง
เธอไปรัก
FC แบบเลิศมากครับผม
คนโง่ก็คือตัวฉัน ที่มันไม่รู้เรื่องเลย โอ้ยแม่ก็ลองเพลงไก่ตาสร้างเป็นตัวนี้ ผู้หญิงหน้าตาดีๆชาชีเรียบร้อยอ่อนหวาน
ผมมียางเข้าไปครับ
ที่แท้เธอคือสักตา นางมากิเลสตัณหา รักเดียวใจเดียวไม่พอ อ่อนล้อเสกสรรกามา เสแสร้งแกล้งทำมารยา ลับตาเสียคิดนอกใจ ขอบคุณนะคะขอบคุณหลายๆครับผม <laughs> ดีใจมากครับวันนี้ มาแม่มา จวดกันต่อจวดกันต่อ อามันกัน สาวหมอลำสิบห้ามวน คนหนุ่มคนสาวก็เชิญชวน ออกมามวนหน้าเวที อะไรอย่างกันอันนี้ดังบ้อง ชูชูชูฮ่าฮ่าเปลี่ยนกันอันนี้ดังกว่า ไปไป ย้อนทิ้งความทุกข์ความโศกออกมาโยกมาโยกเอาความโศกทิ้งไป ให้บ่ฮักกะสร้างหัวอย่าใส่ใจ แฟนคนยอมบ่ตายหาเอาใหม่แต่ความสุขทางใจ คือเด้งใส่หมอลำ งานบุญอยู่ใส่ขอแต่ได้ยินเสียงฝนที่ตกฟ้าหาเปียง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 บอกเคยเปียงจ้าเดือแกงสาวสุดเรื่องหมอรำบอกเคยเบื่อ หมอลำอยู่ใส่ผู้เฒ่าสันสาสันเสือย้อนเพิ่นเปิดเพิ่นเมื่อ ย้อนกี่ฝุ่นไงงองเอาไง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 งอง ไปใส่กันไงงองว่ามากวนหลาย
ผมละย่านผมไปบังก็เจ้านั่งเบิ่ง
เพื่อนหญิงพร้อมบอกค่ะเพื่อนเคยพร้อมบอกค่ะคนโสดขยับมา สีผ้ายาว ยาวยาวยาวสำหรับเจ้ายาวยาวยาวชีวิตของเราอย่าเศร้าอย่าเสีย ตรึงตรึงตรึงอะไรพี่นั่นตรึงตรึงตรึงบนไหนมันลืมลืมคนที่ทิ้งเราไป มวนกันไงน้องบ่สนหัวปอดผู้ใด เต้นหน้าเวทีกระบอกสั่งความบุญบายผู้สาวยุคใหม่
จับมืออัน นักร้องแค่บาทครับพี่น้อง
หัวใจมากมวน หน้าเวทีขอเสียงหน่อยครับ เฮ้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  สมคุณขาค่อยเนาะ เพื่อนยิงพร้อมบอกค่ะเพื่อนเคยพร้อมบอกค่ะคอนเสิร์ตขยับมา สีฟ้า ยาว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 สำหรับเจ้ายาวยาวยาวชีวิตของเราอย่าเศร้าอย่าเสีย ตรึมตรึมตรึมนำไปพี่นั่นตรึมตรึมตรึมวันไหนมันเริ่มลืมคนที่ทิ้งเราไป มัวกันไงงองบ่สนหัวปอดผู้ใด เต้นหน้าเวทีกระบอกสั่งความวุ่นวายผู้สาวยุคใหม่ หัวใจมากมวน เฮ็ดจังไหนกับมวนบักเฮามือนี้ งานว่าเฮาหักกัน มีรักต้องเติมโฟ เติมหัวใจให้ซึ่งกันและกันนะฮะ ขอบพระคุณครับ เมื่อเธอเป็นอย่าคิดว่าพี่ไปไหนแบตเสื่อมไปชาร์จเท่าไรมันก็ไม่เข้าคิดถึงเธอพอไม่ได้เจอเลยเหงาแต่งานเข้าช่วงนี้เลยไม่ได้เจอขอบคุณครับ โอ้คนดีเสียใจพี่ได้ไหมจ๊ะอาจถึงลาตายใจพี่ก็มีแต่เธออย่างวันนี้
แดนเซอร์ใหม่นะครับเปิดตัวแดนเซอร์ใหม่ครับ
ไม่มีแต่ยังโชว์ว่าไม่รักเธอแล้วใจไปรักใครรักใครอยากโทรไปหา จ้ะแต่ตังยังไม่ เติมโปรโมชั่นเติมโซเฟียก็เพิ่งหมดไป อยากจะเซฮัลโหลแต่มันโทรไม่ ได้ เติมออนไลน์มาหน่อยได้ไหมเอาแล้วจะใช้คืน เมื่อเธอเป็นอย่าคิดว่าพี่ไม่รักจะยึกยักแล้วไปไหนแล้วแม่คนเดิมอ่านหนังสือเรียนหนักก็เลยพักเพื่อนคนเมื่อเกินที่เห็นก็เป็นเพื่อนกัน อยากโทรไปหา จ้ะแต่ต่างยังไม่ เติมโปรโมชั่นเติมโทรเปียก็เพิ่งหมดไป อยากจะเซฮัลโหลแต่มันโทรไม่ ได้เติมออนไลน์มาหน่อยได้ไหมแล้วจะใช้คืน
ขอจีบได้แฟนฉันตายแล้วจีบแล้วก็ตายกูโทรก็ไม่รับโทรกลับก็ไม่โทรบอกก็ไม่ได้มือถือกดโฟเฟซก็ไม่ใช้ไลน์ก็ไม่มีโทรไปเลยก็ตังหมดก็ไม่มีแบตก็ไม่ชาร์จสัญญาณก็ติดมันหน้าหมดแล้วเราเสียทุกที
ก็บอกว่าอย่าเพิ่งงอนอย่าเพิ่งงอนไง
นัดนี้มันเก็บแห้งไปทาครับรถครับผม
อยากโทรไปหา แต่ตังยังไม่ เติมโปรโมชั่นเติมโทรฟรีก็เพิ่งหมดไป อยากจะ say hello แต่มันโทรไม่ ได้เติมออนไลน์มาหน่อยได้ไหมอะไรจะใช้ถึงเรา อยาก แต่ตังยังไม่ โปรโมชั่นเติมโทรฟรีก็เพิ่งหมดไป อยากจะ say hello แต่มันโทรไม่ได้เติมออนไลน์มาหน่อยได้ไหมอะไรจะใช้คือ โทรคนดี รักเราก็ยังมีปลอย ยังไม่หมดโลกสักหน่อย อย่าทำน้อยใจ จังสี่ละมียังกับมิตรเขียนมิตรห้อง ฝากบอกน้องเบส บอกน้องเบสไปทางไหน พ่อเขาเป็นนักมวยได้ไหม พ่อเขาเป็นนักมวยผมก็ย่านอยู่ดิ แอฟแออีแออีแอ ฝากมีอะไรฝากถึงสมรักคำสิงไหมฮะ อะไรนะฮะ ตอนนี้อยู่เมืองนอก อุ้ย เอามาอยู่ครับอยู่รุ่งโรจน์ครับผม <laughs> วันนี้ดีใจมากมายครับผมมาพบพ่อพี่น้องทางจันทบุรีเบาไทยกับเขาใจเบาอีสานเขาใจแม่นบ่ครับผม ตอนแรกบอกอยู่เฮ้ยเราจะพูดไทยดีไหมวะเราไม่ได้จันทบุรีฉันบอกว่า
ค่ะ
มาได้แถมมีแต่คนบ้านเฮาอยู่นี่แม่
มีแต่คนต่างห้องค่ะ
นะครับผมวันนี้มีอะไรอีกไหมฮะพิธีกรคนสวย
สวัสดีอ่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทั้งสามท่านอีกรอบหนึ่งนะคะ
เป็นไงบ้างครับพี่
โอ้โห อดใจแบบอยู่ข้างเวทีตั้งนานเมื่อกี้แต่ว่าแม่แม่เต้นเผื่อไปหมดแล้ว
แม่ตอนนี้คือเสียงแม่ๆคือดังกว่าลำโพงของเราแล้วนะฮะ
โอ้โหสุดยอดค่ะไม่ยังสู้ไม่ได้เลยอ่ะโอ้สุดยอดจริงแฟนคลับสำคัญตอนแรกคือแบบตอนที่คุณบิ๊กยังไม่มาใช่ไหมคะเมื่อกี้
ครับ
แม่แม่มารอตั้งแต่กี่โมงนะ11 โมง คือมานั่งรอมาจับ
ป้า
มานั่งรอเลยนะ
นั่งรอแต่ห้างเปิดแล้วแม่ ผมเชื่อเลยก็เสื้อก็จะเป็นเสื้อโตเกียวมิวสิกปี 2แต่หมวกใบนี้เป็นหมวกรุ่นเดิมๆนะ
เออ
หมวกรุ่นแรกนะเนี่ยหมวกรุ่นเนี้ย
แฟนคลับจริงแฟนคลับจริงอ่ะวันนี้อยากจะให้คุณบิ๊กนะคะคุณเจนนี่แล้วก็คุณยูริเนี่ยช่วยแนะนำตัวเองสักนิดหนึ่งได้ไหมคะ
ของจริง ครับ ครับ สวัสดีครับผมฝากน้องใหม่ด้วยนะฮะน้องใหม่ในวงการตัวเล็กๆตัวเล็กๆน่ารักน่ารักออกหวานนิดหน่อย อะไรนะ เป็นเกียร์น้อยเหรอเขาบอกอ๋อ ฮะ เขาที่จับตำรวจจะจับนะแม่ เขาเข้าใจเหรอฮะ โอ
โอ้โห
้
ชงกันเต็มที่ชงกันเต็มที่เข้มๆเลยอ่ะ
ก็ ยังไงนะครับผมก็ฝากด้วยนะครับน้องบิ๊กพี่วันฟินแลนด์นะครับผมน้องบิ๊ก9 ขวบครับ ช่วงนี้ก็จะหน้าตาอิ่มเอิบนิดนึง
เพราะว่าอะไรจ๊ะ
เพราะว่ากินข้าวแซ่บ
อ๋อนึกว่ามีความรัก
คนมีความรักกินอะไรก็อร่อยเนาะแม่เนาะ
อันนี้ก็มีความรักเหรอนี่อ้วนๆนี่
ไม่อันนี้กำลังมีน้องค่ะ
อ๋อ
ใช่น้องเดี๋ยวน้องไปคลอดตอนเย็นๆนะคะ ผอมแล้วเหรอไม่ผอมได้ยังไงอ่ะแม่หนูอกหักอ่ะ หนูอกหัก ไม่ใช่ทำคนนั้น บอสหนูโพสต์ว่าเป็นเกย์น้อยวันนั้นหนูอกหักดังป๊อกอย่างนี้เลย สรุปเป็นไหมเนี่ยเป็นไหม
เขาหายเป็นแล้ว
เขาหายไปแล้วจะเป็นได้ยังไงแม่ อุ้ยเขาชอบผู้หญิงมาตั้งแต่แรกแล้วแม่ เนี่ยบอสเลยมาผู้ชายแต่ละ
เอา คือบอลน้ำโต
เอาถึงหนูแล้วเหรอ
เออ
เมื่อกี้บอสพูดตัดคอหนูว่าหนูแบบ ไง สวัสดีนะคะน้องเจนนี่ซีโฟโตเกียวมิวสิกตัวเล็กๆตัวน้อยๆค่ะ
จำได้ไหมฮะ จำได้ไหมคนนี้เขาตอนที่ว่าคนด่าเขาทั้งประเทศนะครับวันเกิดบอสบิ๊กนะฮะ วันเกิดบอสบิ๊กตำนานวันเกิด จำได้ให้อภัยแล้ว ก็พร้อมด่าอีกทีเหมือนกันนะฮะ
สวัสดีครับน้องยูริโตเกียวมิวสิกครับผม
อีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่ง
ขนาดไม่มีความลับความขนาดว่ามีความลับอีกครับ
ใจเย็นลูกใจเย็น
ขนาดไม่มีความลับพนัก ความลับอะไรรู้
บอผมจะบอกว่าขนาดผมว่ามีความรักคือบอนี่ผมยังอิ่มเอิบเบิดโตได้เนี่ย
บ่เสือดอกเมื่อคืนมันเอิ้นหาน้องเขียวฟังก่อนจะเสือ
เอิญเขียวน้องเขียวบอกครับผม
เอิ้นหาน้องเขียวก็ลา
ลักเขียวเอ้ย ไปใส่รอนอลา อะไรก็ครับผม น้องเขียวอยู่นี่ ให้เคลื่อนมา สาพี ว่า โอเขียวจะเขียวจ้า
บ่ได้แบบนี้บ่ได้เงินแต่แม่ต้องเขียวแบบอ่อนๆต้องเขียวจ้าเขียวจ้า
ต้องอ่อนๆครับ
นี่เห็นบ่นี่เขียวๆนี่เห็นบ่นี่แบ่งสีเขียวแบ่งเศร้า เอาดูเอาไหม
โอเขียวจ้าเขียวจ้า
โอ้ย
เอา
สิเดเมียนของเราเมื่อไหร่
บอกว่างั้นเอาแม็กเขียวไปก่อนเลย
เอาเปิดค่ะขันเขียวจ้าเขียวจ้าหนูเป็นเท้าจ้าเท้าจ้าเดี๋ยวบอก
เข้าเวียนเงินได้ลูก
หมายถึงยังค่ะ
หนาวมองสาม
จากลาห้าหนูได้แบ่งเท่าน้ำมูลอ่ะนะ
โอเคน่ารักมากเลยนะคะวันนี้มาในนามของแบรนด์นิยมยีนนะคะเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ทุกท่านได้ present look ของตัวเองวันนี้นิดนึงว่าตัวเองแบบวันนี้ทำไมถึงเลือกสไตล์แบบนี้
ได้ครับเดี๋ยวก่อนที่เราจะ present ขออนุญาต present ลีลาก่อนแบบนิยมยีนมา หนึ่งสองสาม เด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ ของไปไหม
เบาเบาเบาไปไหมคะ เบาไหม
เอาใหม่นะคะ
ลองไหม
เดนอนางเอ้ยเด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 ้งดึงเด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 ้งดึง
นี่แหละฮะ การที่เราใส่นิยมยีนเราจะเป็นอย่างนี้นะฮะ คือเราจะมีความสุขแล้วเราก็จะมีแต่ความ happy
ใช่ค่ะ
กระดีกระดานะครับผมซึ่งวันนี้เราแต่งตัว look ยีนซึ่งผู้ยังฟินแลนด์วันนี้นะครับผมเลือกเป็นเสื้อยีนแล้วก็ข้างในเป็นเสื้อเชิ้ตนะกางเกงก็เป็นกางเกงยีนนะครับพี่น้องบอกเลยว่า อะไรฮะ เสื้อผิดเสื้อยืด แม่อย่าทวงอ่ะ ข้างในเป็นเสื้อธรรมดานะครับผมข้างนอกเป็นเสื้อยีนซึ่งยีนของนิยมยีนใส่กับอะไรก็ดูดีไปหมดครับ
โอเค
ดีเด้ดีเด้ดีเด้
นี่ลุคนี้บ้าง
ครับผมของน้องยูรินะครับผมเป็นสไตล์ oversize นะครับผมเสื้อก็ oversize แล้วก็กางเกงนะครับผมจะบ่งบอกถึงความเป็นวัยรุ่นนะครับผม ความเป็นวัยรุ่นน่ารักนะครับผม ใครอยากน่ารักเหมือนน้องยูริก็ซื้อเซตนี้ไปเลย
ใส่แล้วดูเด็กลงอีก10 ปีนะ
ใช่
เมื่อกี้ดูเท่ไปแล้วดูน่ารักไปแล้วไปดูอีกลุคหนึ่งไหมคะ
ครับ
อีกลุคหนึ่งเป็นไงคะ
ลุคนึงจะมาเป็นแบบว่าเท่ๆซ่อนเปรี้ยวนิดนึง
ไม่น่าหรอ สองงานแล้วแบบ
คนละเปรี้ยวคนละเปรี้ยว
ไปคนละเปรี้ยว
ซ่อนเปรี้ยว
ติดตัวแค่ว่ากันทีหลังนะเอาเรื่องเสื้อผ้าก่อน
โอเคฮะ
อันนี้ก็จะมาในลุคแบบว่าเท่ๆซ่อนเปรี้ยวนิดนึงนะคะเลือกกระโปรงเพราะว่าถ้าเป็นผู้หญิงตัวเล็กเนาะผู้หญิงตัวเล็กแล้วก็ใครที่มีแบบว่าต้นขาจะใหญ่นะคะเราใส่กระโปรงพรางหุ่นไว้ได้ใส่เราจะได้ความผอมเพรียวนะคะหรือว่าเลือกใส่กระโปรงเพราะว่าเหมาะสำหรับผู้หญิงตัวเล็กๆแล้วก็ดูวัยรุ่นขึ้นนะคะส่วนเสื้อข้างในจะเป็นเสื้อยืดนะคะแม่ๆแล้วก็ใครที่แบบตัวเล็กตัวสั้นเหมือนน้องเจนนี่ก็สามารถผูกข้างหลังตรงนี้ได้เลยมาใส่ได้หลายแนวนะใส่เป็น oversize ก็ได้หรือว่าจะใส่ครึ่งตัวก็ได้แล้วก็แจ็คเก็ตยีนอีกทีหนึ่งด้วยนะคะเป็นออกเท่ๆเปรี้ยวๆนิดนึงค่ะกับลุคนี้นะคะ
โอเคน่ารักมาก
เท่ๆเปรี้ยว
น่ารักมากเลยนะคะทั้ง3ลุค
ครับ
รวมดิฉันด้วยอีกลุคหนึ่งได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวลุคให้
โอ้ย
อันนั้นคนละลุกครับอันนั้นมันลุกนั่ง
อ้าวไม่ใช่เหรอ โอเคนะคะก็เรียกได้ว่าสไตล์ mix and match ของนิยมยีนก็คือเลือก mix ได้เลยตามใจอยากจะ
ครับ
mix ลุคไหนนะคะสามารถไป
ครับ
F ได้ทางด้านนู้นพร้อมกับโปรโมชั่นนะคะที่เราจัดให้และแน่นอนว่ากิจกรรมนิยมยีนของเราในวันนี้นะคะขาดไม่ได้เลยก็คือสถานที่ของโรบินสันไลฟ์สไตล์จันทบุรีนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยว จะขออนุญาตนะคะเรียนเชิญผู้ใหญ่เนาะขึ้นมาถ่ายรูปร่วมกันก่อนนะคะดิฉันขออนุญาตเรียนเชิญคุณภัควรันบุตรสมาโรค่ะผู้จัดการทั่วไปห้างสรรพสินค้าโรบินสันจันทบุรีนะคะขึ้นมาถ่ายรูปร่วมกันกับนักศิลปินของเราในวันนี้ขอเสียงปรบมือให้หน่อยค่ะ
สวัสดีครับ
โอเคกล้องตรงกลางนะคะ อ่ะขอ mini heart หน่อยได้ไหมคะ อ๋อมีท่าสัญลักษณ์
พระกระต่าย
มีท่าสัญลักษณ์นะคะท่ากระต่ายท่ากระต่ายโอเค แม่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 ย่อๆลงให้หน่อยนะคะแม่แม่ย่อลงให้หน่อยนะคะท่าสัญลักษณ์นะคะท่าสัญลักษณ์จันทบุรีค่ะเป็นรูปกระต่าย น่ารักมากนะคะสามโอเคเรียบร้อยได้ครบทุก ช่องโอเคขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณนะคะคุณภัควรันด้วยนะคะและต่อไป จะเรียกได้ว่าแขกท่านพิเศษนะคะมียอด top spender ของเราในวันนี้ที่วันนี้ซื้อสินค้านิยมยีนแล้วก็ได้สิทธิ์ในการขึ้นมาถ่ายรูปแบบ Exclusive แบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอเชิญนะคะคุณสุนิสาค่ะหรือว่าคุณอ้อนะคะแล้วก็คุณเดือนฉายคุณปู้นะคะขึ้นมาถ่ายรูปกับศิลปินของเราค่ะอยู่ด้านไหนคะอยู่ด้านไหนเอ่ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วหนึ่งท่านอีกท่านหนึ่งอยู่ไหนคะ อีกท่านหนึ่งค่ะ คุณอ้อแล้วก็คุณปูอันนี้พี่อันนี้คุณปูนะคะคุณอ้อค่ะคุณอ้ออยู่ไหนคะคุณอ้อ เดี๋ยวเชิญเลยค่ะคุณพี่เชิญเลยค่ะเชิญขึ้นด้านบนก่อน เดี๋ยวไม่แน่ใจนะคะคุณอ้อคุณสุนิสาค่ะอยู่ไหมคะ มารับสิทธิพิเศษไปแต่ไม่รู้อยู่ไหน อ่ะโอเคไม่เป็นไรวันนี้เรียกได้ว่าเป็นสิทธิพิเศษคนเดียวเลย ขออนุญาตนะคะ โอเคขอขยับมุมกล้องเล็กน้อยนะคะ อ่ะ mini heart ก็ได้ค่ะอ่ะเช็คกล้องเช็คกล้องเช็คกล้อง โอเค ขอบคุณค่ะ
ครั
ขอบคุณนะคะคุณปูด้วยนะคะโอเคนะคะแล้วก็อ่ะในรอบสุดท้ายนี้เมื่อกี้ได้มินิคอนเสิร์ตไปแล้วเรียบร้อยนะคะผลงานเพลงหลากหลายเยอะแยะมากมายที่ฉันไป search ดูมาแล้วนะคะทีนี้อยากจะให้ฝากผลงานล่าสุดหรือว่าช่องทางการติดต่อหรือรายการอะไรที่เรากำลังฮอตฮิตอยู่ในช่วงนี้เชิญค่ะ
ก็ช่วงนี้ก็กำลังเตรียมความพร้อมในการเปิดวงนะครับผมก็โตเกียวมิวสิกปี 2 ก็ฝากนะครับ FC ทางบ้านแล้วก็ FC ทางหน้าเวทีด้วยนะครับผมที่กำลังติดตามอยู่ปีนี้เราทำวงครับเป็นวงดนตรีคอนเสิร์ตวงใหญ่นะครับก็ฝากติดตามด้วยเปิดวงปีนี้วันที่ 8 ตุลาคมนี้ครับก็เป็นวงดนตรี big ขนาด big size ใหญ่ครับเป็น
ค่ะ
ทีมงานมากกว่าหลายร้อยชีวิตในการเดินทางไปแสดงแต่ละที่
ว้า
นะครับผมก็ฝาก FC ด้วยนะครับในปีนี้ครับ
ว โอเค
แล้วก็ผลงานเพลงต่างๆเนาะน้องๆยูริน้องเจนนี่แล้วก็น้องๆในค่ายด้วยในช่องทาง
ค่ะ
YouTube โตเกียวมิวสิคครับ TikTok โตเกียวมิวสิคนะครับผม
ก็สามารถไปค้นหาแล้วก็ไป Subscribe ติดตามนะคะข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมรวมไปถึงวันที่ 8 ตุลาคมนี้จะเปิดเป็นวงใหญ่เป็นวงดนตรีใหญ่เพราะฉะนั้นแม่ๆคะสามารถตามไปให้กำลังใจกับ
ครับ
ค่ายศิลปินของโตเกียวมิวสิกได้นะคะไม่ว่าจะเป็นน้องบิ๊กเนาะคุณเจนี่นะคะแล้วก็น้องยูริด้วยนะคะขอเสียงปรบมือส่งเสียงกรี๊ดดังๆให้ทั้ง3คนหน่อยค่ะ
ขอบคุณครับไปเด้อ8 ตุลาไปขอนแก่นเด้อ
อ๋อตีตั๋วไปเลยค่ะตีตั๋วไปเลยขอบคุณทั้ง3คนด้วยนะคะ
แม่ไปเหรอแม่ไปแม่ไป
แม่ไปนะเห็นไหมแม่ไปแม่ไปแม่ไปขอนแก่น
เจอกันขอนแก่นนะฮะ
จองคิวไปแล้วเรียบร้อย เรียบร้อยนะคะจองคิวไปแล้วด้วยสุดยอดมากคุณแม่ love เลยนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะไปอุดหนุนสินค้านิยมยีนได้นะคะเพราะว่านิยมยีนจะได้จ้างน้องๆมาต่อโอเคไหมคะโอเคนะเพราะฉะนั้นนะคะไปจับจองโปรโมชั่นได้เลยด้านโน้นนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทั้ง3ท่านมากๆขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ไปแล้วนะคะทั้ง3ท่านไปแล้ว